สวัสดีครับ Garage Life อี พี นี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปพบกับ Shop and Garage ที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็น Garage ที่ให้บริการซ่อมตัวถังรถยนต์ โดยเฉพาะการซ่อมรอยบุบแบบไม่ต้องทำสีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเทคนิคในการช่วยรักษาสภาพพื้นผิวและสีเดิมของรถให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งช่วยประหยัดทั้งงบประมาณและใช้เวลาไม่นานอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับนั่นก็คือการออกแบบตกแต่งพื้นที่ของ Garage เนี่ยเป็นการฉีกแนวจากอู่ซ่อมตัวถังที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน กลายเป็นพื้นที่สร้างความสุข สุขทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการนะครับ และที่นี่ก็คือ TCW CarCare ครับ
อ่าพี่อูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดใช่ไหมครับพี่วันนี้แหม
วันนี้เปิดครับเปิดครับ
จะบอกว่าเข้ามาเนี่ยคือนกขุนทองเนาะ
ครับ
ทักก่อนเลย
แสนดี
สวัสดีครับอ่า
แสนดีครับชื่อแสนดี
มีเขาคุยกันเองด้วยนะ
ใช่ครับ
เออมี daddy สวัสดีครับ มีเบคแฮมมีอะไรด้วยนะ
ไม่เขาเรียกเพื่อนเขา
<laughs> โอ้ ก็วันนี้ขออนุญาตนะฮะ Garage Life Thailand เนี่ยมาที่อู่ที่นี่แล้วก็ต้องพาอย่างนี้ครับแฟนๆครับ เอ่อทุกครั้งเนี่ยเราพาไปดู garage ใช่ไหมฮะวันนี้ก็เป็น garage เหมือนกันนะแล้วเป็น garage แท้ๆด้วย แล้วเป็นที่ทำงานจริง ๆด้วย เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเคาะตัวถังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ต้องเรียกว่าเป็นเคาะตัวถังนะฮะเป็นเป็นเอ่อคือปกติเนี่ยเวลาเราใช้รถใช่ไหมบางทีโดนประตูเปิดบ้าง โดนรถมาชนบุบบ้างอะไรบ้างบางทีเราต้องไปทำสีต้องเสียเงินเยอะ แต่ที่นี่ TCW นะฮะคือใช้วิธีการเคาะเพื่อให้คืนสภาพกลับมา
โดยที่ไม่ต้องทำสี
อ่าโดยที่ไม่ต้องทำสีแล้วงบประมาณก็จะถูกกว่าด้วยอ่าแล้วพี่หมูครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่เอาไว้เลี้ยงน้องๆแบบนี้ด้วยเนี่ยไอเดียมาไงครับเนี่ย
ใช่ครับ แรกเริ่มเลยนะครับ
อ่า
ผมจริงๆตั้งใจว่าจะให้เป็นแค่พื้นที่ ให้น้องหมาเนี่ยที่ผมเลี้ยงไว้ให้ออกมาห้องนอนเขาออกมามาเดินเล่น
ครับ อ๋อตรงนู้นเป็นห้องน้องหมาเขาแล้วก็ออกมาเดินเล่นวิ่งเล่นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับสรุปไม่ออกครับมันร้อน
อ่า อ๋อ
ไม่ยอมออก
เหรอ
ผมเลยเห็นพื้นที่ว่างๆก็ลองเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ดูนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเติมเข้าไป
เออ อ๋อ โอ้โห คือผมไม่เคยไปเจอ
ครับ
garage ที่ไหนคือเขาทำแบบนี้เลยไงคือ มีทั้งที่ทำงานด้วยแล้วใช้ชีวิตด้วยแล้วแบบว่ามีเลี้ยงน้องเป็ดน้องไก่แล้วที่สำคัญคือนกขุนทอง โอ้ยทักรับดีมากเลย
ครับ
<laughs> มันดูมีความสุขดีนะครับพี่
ใช่ครับก็
แล้วตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับรองรับลูกค้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตรงนี้เป็นโต๊ะไว้สำหรับลูกค้าอ่ะทานข้าวเพราะมันไกล
ฮะ
เลยต้องสั่งอาหารมากันนี่ให้เขาทานข้าวตรงนี้ถ้าเบื่อก็เข้าไปข้างในที่ตั้งใจที่จะทำแบบเนี้ยเพราะว่าลูกค้าแต่ละคันที่มาเนี่ยต้องรอนานมาก
อืม อืม อ๋อใช่ใช่เป็นงานฝีมือ
เขาจะไปไหนก็ไปไม่ได้
อ๋อ
เขาก็เราก็เลยทำอำนวยตรงเนี้ยให้เขาสะดวกให้มีพื้นที่ที่เขาจะได้ไม่เบื่อ
อ๋อ ที่บอกว่ารอนานนั้นเท่ากับว่าบางทีบางครั้งลูกค้ามาเนี่ย ซ่อมแล้วรอกลับได้เลยเหรอฮะว้าว
ใช่ส่วนมากเลยลูกค้าจะรอภายในวัน
โอ้
สามารถรับกลับเลยครับ
เดี๋ยวเราต้องมาเจาะกันในเรื่องนี้กันหน่อยแล้วครับ <laughs> แต่บอกเลยว่าบรรยากาศโหตรงนี้เนี่ยมันสบายมากเลยนะคือไม่เคยเห็นบรรยากาศของอู่ซ่อมตัวถังที่ไหนแบบให้อารมณ์แบบนี้เลย
ได้เลยครับได้
<laughs> สุดยอดจริงฮะ
คือตั้งใจว่าตอนทำงานเหนื่อย
นะ
มาดู
อ่า
หายเหนื่อยกลับไปใหม่
โอ้โห
ประมาณนี้ครับ
นี่เป็นพื้นที่สร้างสุขของแท้เลยเห็นตรงนู้นเขียนว่าสุขกะลาดไม่ว่างทุกข์ง้อมาที่นี่ต้องมีความสุขแน่นอน
ครับ ใช่ ออกไปนี่ต้องมีความสุขลูกค้าทุกคน
<laughs> ครับ แต่แน่นอนเลยครับวันนี้มาที่นี่เนี่ยนอกจากเราจะได้มาเข้าใจในเรื่องของเอ่อการซ่อมตัวถังในลักษณะนี้แล้วเนี่ยฮะสิ่งที่แฟนๆกะลาดผมว่าทุกคนต้องชอบแน่เลยเพราะที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นเอ่อเป็นไอเดียที่ครบทุกฟังก์ชันของการเป็น Garage Life มากๆเลยครับพี่หมูครับเห็นแล้วแบบว่าโอ้โหมันชื่นใจนะฮะเอาว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่หมูมาแนะนำดูพื้นที่ต่างๆในใน
ครับ
Garage แห่งนี้กันดีกว่า
ได้ครับ ได้เลยครับ
เอาละครับเรามาดูกันในส่วนของพื้นที่ทำงานกันบ้างนะครับซึ่งจะเรียกคำว่ากาลาดก็ได้อู่ก็ได้แต่ตรงนี้มันก็เรียกยังไงก็ก็ดูเป็นอู่เพียงแต่ว่ามันให้อารมณ์ของการเป็นกาลาดมากเลยอืม
ครับ คือตั้งใจตอนแรกเลยนะครับว่าที่ผมจะทำเนี่ยคือผมคิดอยู่นะว่ามันคือกาลาด
อืม อ่า
สิ่งผมอยากให้มันเป็นกาลาดที่ผมเคย
อืม
ฝันตั้งแต่ตอนหนุ่มๆเนี่ย
อ่า
ว่าอยากมีแบบนี้บ้าง
อืม
แต่ไม่เคยได้สักทีเลยครับ
แล้วที่ต้องถามจริงๆเลยก็คือว่าพื้นที่แบบนี้
อืม
คือเอ่อตรงเนี้ยเป็นแถวนวนครเนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นอาคารสำนักงานเป็นโรงงานเป็นอะไรต่างๆทำไมถึงมาได้ที่ตรงนี้อะครับ
ใช่ครับ ก็คือที่ตรงเนี้ยแต่ก่อนคุณพ่อไว้เก็บอะไหล่รถเพราะว่าพวกผมอยู่ในวงการขายอะไหล่
อ๋อ ครับ
ก็เป็นโกดังเก็บของนะครับ
อืม
แกก็ไม่ได้ทำแล้ว
ครับ
นะครับก็เหลือโล่งๆผมเดินผ่านเดินมากับแกผมก็บอกผมเห็นปุ๊บขอทำทำงานที่นี่ได้ไหมเลยขอเลย
อืม ขอเลย เออเออ
นะครับพอทำงานแล้วเขาก็โอเคว่างๆก็ปล่อยให้
โอ้โห อ๋อ แต่จริงๆแล้วพื้นที่พื้นที่เดิมก็เป็นแบบนี้เลยหรือเปล่าฮะหรือว่าเราเราต้องมาทุบทำอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ตอนแรกเป็นโกดัง
เออก็คือเป็นประตูปิดเฉยๆอ่าอ่า
ทึบหมด ทึบถึงเสานี่ทึบหมดเป็นโกดังเก็บของเลยครับที่เราเห็นเป็นเก็บของเลย
เออ เออเออ
แล้วก็ให้รุ่นพี่
อืม
ที่เขาออกแบบให้ผมทั้งทางที่บ้านทั้งที่ทำงานที่ตรงรองเมืองนะครับเขาเป็นคนออกแบบเขาก็จะรู้ใจว่าผมต้องการแบบไหน
ครับ ต้องการสไตล์ไหนอ๋
ใช่เขาเป็นคนออกแบบให้นะครับ
อ อืมแล้ว reference อะไรต่างๆนะฮะที่แบบว่าคือคนเราต้องมีไอเดียแน่นอนว่าเออต้องมีแบบต้องมีแบบในใจแหละแต่ว่าการที่จะเป็นแบบในใจแล้วออกมาข้างนอกได้เนี่ยมันมันยากมากเลยอันนี้ได้ได้แนวทางมาจากไหนฮะ
เพราะ คือดู หนึ่งก็ดูในหนังสือ Garage Life
อ๋อกระดาษด้วยโอ้ขอบคุณมาก
ใช่ครับ Garage Life แล้วก็มีบ้างก็ติดดูที่
ครับ
Pinterest นะครับ
<laughs> อ่า
นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือที่สำคัญก็คือพี่พี่แขกเนี่ยครับ
อืม อืม
คนออกแบบเขารู้ว่าผมชอบแบบไหน
อืม อืม
ชอบสไตล์ไหนเขาก็ทำให้
เพราะจริงๆเราต้องบอกเงี้ยแฟน Garage Life เราดูเราเราพาไปดูกันในหลาย อี พี เนี่ยคือมันยากมากเลยที่ที่การที่คนออกแบบหรือทีมช่างอะไรต่างๆเนี่ยที่จะออกแบบและได้โดนใจเพราะว่าเรื่องของการทำ garage ในบ้านเราถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากแล้วต่อให้มี reference อะไรต่างๆแต่การทำให้มันแบบออกมาให้ตรงตามความต้องการจริงมันยากมากเลยเออแต่โชคดีที่เขาเข้าใจนะฮะ
ใช่คืออยู่กับพี่เขามานาน
อืม
เขาก็รู้เลยเพราะผมกับเขานะครับว่าเล่นรถแบบนี้ด้วยกันขี่จักรยานด้วยกันชอบอะไรเหมือนเหมือนกันนะครับเขาก็จะรู้สไตล์ผมแล้วตั้งแต่บ้านที่เขาออกแบบให้ผมแล้ว
อ๋อ ฮะ อืม ครับ
ก็คือเรารู้กันเลยว่า
อ่า
ผมชอบแบบไหนเขาก็จะทำให้เลยเขาคิดออกมาให้เสร็จเรื่อง
อืม อืม
อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ
ครับ
เขาคิดให้ทั้งนั้นเลย
อืม
บางสิ่งบางอย่างนี่เราแทบคิดไม่ถึงว่าเขาเอาเหล็กธรรมดาธรรมดามาทำให้เป็นดูดีได้
อืม ฮะ อ่ามันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่แบบว่าด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นโซนสำหรับรับลูกค้านะฮะมีเป็นโซนห้องแอร์แล้วก็โซนด้านนอกเมื่อกี้ที่เราเจอกันแล้วก็ข้างบนนี่เป็นอะไรครับ
ใช่ครับ ข้างบนก็เป็นที่ห้องนอนนะครับเผื่อวันไหนที่ผมขี้เกียจขับรถกลับก็จะอยู่
อ๋อก็นอนตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็เลือกการตกแต่งแรงต่างแล้วก็พื้นที่ในการทำงาน
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทำเป็นชั้นลอยขึ้นมา
ใช่ครับ
เอ้ยผมว่ามันดูมันดูลงตัวดีนะดูแบบมันคืออย่างแรกเลยเวลาเรานึกถึงมาอู่ซ่อมอู่ทำตัวถังอะไรมันจะดูรกอะแล้วดูแบบเลอะๆอะแต่อันนี้คือสะอาดมากนะคือลงไปนอนเล่นกันได้นะบอกเลยให้เป็นแฟนกลาดฮะลงไปนอนเล่นกันได้เลยแล้วเป็นพื้นแบบพื้นขัดแบบดีมากเออคือมันดูเป็นมันดูเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ดูเป็นอู่เลยอะเหมือนกับพื้นที่ใช้ชีวิตของเราเองแล้วเราก็ทำงานของเราแล้วก็ก็เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในนี้
ใช่ ครับ คืออยากให้ที่ทำงาน
อืม
เป็นที่ได้โชว์ของ
อืม
ได้พักผ่อน
ฮะ
ได้เก็บสิ่งที่เราชอบ
อืม
นะครับให้มันรวมอยู่ในที่เดียวกัน
อ่า
ครับ
พอบอกว่าเป็นความชอบอย่างเงี้ยสิ่งที่เราเก็บเนี่ยสไตล์ของที่เราเลือกตกแต่งเป็นยังไงครับ
ป้ายนี่ก็คืออันนี้กาลาดมันต้องมี
อ่า
อ่าต้องให้มันดูเป็นกาลาดก็คือพวกป้ายนี่ต้องมี
ต้องมีป้ายอ่า
ไอ้พวกของมอเตอร์ไซค์นี่ก็คือของที่ผมใช้
อืม
นะครับใช้แล้วก็เลิกใช้ก็เก็บ
อ๋อนี่ก็คือของพี่หมูหมดเลย
ใช่ครับซื้อมาเนี่ยใช้ใช้ใช้เสร็จก็เก็บอย่างคันเวฟคันแดงนั่นก็คือเขาก็ถามผมนะ
โอ้ ครับ อืม
เอ๊ะทำไมคันนี้ต้องเอาขึ้นไปเก็บด้วย
อ่า
ผมก็บอกว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกคันแรกของผมเลยใช่ครับผมเลยต้องเก็บไว้
อ๋อเป็น story อ่าโอ้โห
แล้วก็พวกชุดกลองเนี่ยก็คือว่าง
อืม
ก็ซื้อมาซ้อมแล้วก็ดูว่าตัวเองใช่หรือเปล่าไม่ใช่
อืม อืม ฮะไม่ใช่
เก็บ
โชว์ไว้
<laughs> ต้อง
เหมือนกันผมชอบกีตาร์แต่เล่นไม่ค่อยได้ผมก็เอาไว้โชว์
เป็นอย่างนี้ใช่ครับ อ่า ก็กลายเป็นของโชว์ไปเหมือนกันจักรยานเนี่ยก็ตอนนั้นช่วงที่จักรยานเขาฮิตกัน
<laughs> อ๋อ ครับ อ่า
ผมก็ไปขี่กับพี่ก็ซื้อคันเดียวก็ไปเรื่อยเลยครับ
อืม อ่า ฮะ
เห็นวินเทจอะไรเนี่ยเก็บหมด
อ่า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 
จนเลิกขี่ก็กลายเป็นของโชว์ไปแล้ว
อืม
เท่านั้นนะ
เราได้พื้นที่ในการจัดเก็บด้วยมันก็เลยสามารถเก็บ
ใช่
story ทุกอย่างที่เราไว้ที่นี่ได้เอ่อถ้าพูดถึงพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เป็นพื้นที่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ มันค่อนข้างโอ้ผมว่ามันพื้นที่มันกว้างมากเลยนะ
ตรง เก้าร้อยตารางเมตรได้มั้ง
เหรอฮะโอ้แล้วแล้วด้วยพื้นที่ทั้งหมดอย่างเงี้ยเอ่อ
ครับ
เลือกจัดสรรพื้นที่ยังไงตั้งแต่ทีแรกเลยอะเพราะว่าแน่นอนมันเป็นเรื่องของโกดังมาก่อนมันก็คือเป็นพื้นที่โล่งๆแหละแต่ทีเนี้ยการจัดสรรพื้นที่ทั้งในส่วนของเอ่อการต้อนรับลูกค้าพื้นที่ทำงานพื้นที่เนี่ยเห็นมีเป็นห้องข้างๆตรงนี้ด้วย
ครับ
เลือกไอเดียยังไงฮะ
ก็คือมาก็คืออันดับแรกลูกค้าเข้ามา
ครับ
ต้องมีห้องนั่งเล่นก่อนเพราะว่าผมเองเนี่ยก็จะแบบ
อืม
จะ ไม่ชอบอะเนาะผมไม่รู้ว่าพูดว่าไม่ชอบดีหรือเปล่านะ
อืม ฮะ
ถ้าระหว่างซ่อมเนี่ย
ครับ
ผมไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาแบบ
อ๋อมันเสียสมาธิเพราะนี่มันเป็นงานฝีมือ
ใช่มันต้องใช้สมาธิแล้วลูกค้ามานั่งเลยหาพื้นที่แบบ
อ่าอ่า
แบบแบบให้ได้ให้เขาทุกอย่างอ่ะให้เขาไม่เบื่อ
อืม อืม
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมากังวลกับเรื่องการซ่อมไม่ต้องมาดูนะครับ
อืม ฮะ
ก็ทำพื้นที่ตรงนี้ให้แล้วก็ให้แบบแบ่งพื้นที่ชัดเจนว่าตรงนี้เป็นแผนกซ่อม
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ทั้งหลังทั้งหมดผมก็คิดอยู่แล้วว่าจะชอบอะไรที่กำแพงต้องมีของมีกำแพงเพื่อที่จะได้แขวนเครื่องมืออะไรเนี่ยเป็นการโชว์ไปในตัวด้วย
อืม อ่า ครับ
ครับ
อืมผมว่ามันดูลงตัวดีนะแล้วดูแบบดูสะอาดอ่ะไอ้นี่คือที่ชอบมากเลยคือ
อันนี้ บอกพนักงานทุกวัน
เออ
ต้องสะอาด
ดูสะอาดแล้วโปร่งมากแล้วแบบเออมันมันกลายเป็นที่ที่แบบเออดูไปได้เป็นอู่เลย
ครับ
ขาดอย่างเดียว พี่หมูบอกให้น้องๆทีมงานช่าง พักแป๊บหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นนะเสียงตรงนี้ดังทั้งวันก๊อกกัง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 
ไม่ได้ยิน เสียงดังมาก
<laughs> ใช่ สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้เลยว่า วิธีการในการ ซ่อมตัวถังแบบนี้ มันเริ่มต้นกับพี่หมูมายังไงเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วในบ้านเราเนี่ยเราก็รู้แหละว่าเวลาที่รถมีปัญหาถูกชนมาส่วนใหญ่บางทีก็เป็นการยกเปลี่ยนอะไรเลยรุ่นใหม่ๆนะไม่ค่อยซ่อมละไม่ค่อยเคาะละอันนี้คือเป็นการเคาะแล้วไม่ต้องทำสีอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
มันเริ่มต้นมายังไงกับวิธีการทำแบบนี้ของพี่หมู
คือเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเปิดร้านล้างรถ
อืม
นะครับก็ล้างแบบเล็กๆกันนะครับ
ฮะ
แล้วก็คิดว่ามันจะล้างรถอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีอะไรที่แตกต่างที่คนอื่นเขายังไม่ทำแล้วก็ไปมองในเน็ตว่าเออมันมีการซ่อมแบบนี้แต่ต้องไปที่นู่นเพราะเมืองไทยพวกช่างก็ผมก็ไม่รู้จะไปหาใครที่ไปรับสอน
อ่า อืม ฮะ ครับ อืม อ่าอ่า
ก็ไปที่อเมริกา
โอ้ไปอเมริกาเลย
ไปถึงอเมริกาครับไปซื้อเครื่องมือแล้วก็อบรมสามอาทิตย์นะครับแต่อยู่ได้แค่สองอาทิตย์แหละครับคิดถึงบ้านกลับก่อน
ฮะ อ่า อืม ฮะ
แล้วก็กลับมาซ้อมที่บ้านนะครับ
คือเวลาที่ไปที่นู่นคือเขาเป็นคอร์สสำหรับสอนช่างในการทำเคาะแบบนี้เลยเหรอฮะอ๋อ
โดยเฉพาะเลยใช่ครับ ครับ ต้องมีอุปกรณ์ใช่
แล้วเราเราเข้าใจในวิธีการทำงาน
ใช่ครับ
แค่นั้นเองเออ
ใช่ครับรู้วิธีการรู้ว่าไอ้มันต้องเหล็กมันต้องเคลื่อนที่ยังไงเท่านั้นแล้วที่เหลือเราต้องมาฝึกเองพวกนี้คือต้องฝึก
อืม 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 อืม
อย่างเดียวเลยต้องฝึกกับฝึกกับฝึก
อืม นั่นเท่ากับว่าที่ผ่านมาก็คือฝึกด้วยตัวเองมาตลอด
ใช่ครับ
โอ้
ตอนนั้นก็ไม่มี YouTube เนาะ
ครับ
ไม่มีพวกสื่อให้เราคอยคอยดูนะยี่สิบปีก็
เออไม่มีอ่ะไม่มีแน่นอนใช่ใช่
นั่งฝึกอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆนะใช้เวลามาหกเดือนกว่าจะได้ซ่อมลักยิ้มลักยิ้มเล็กๆเองนะใช่ใช่ครับ
อืม อืม ลักยิ้มนะแค่ลักยิ้มโอ้มันกลายเป็นงานฝีมือเลยนะเออเอาแล้วอย่างน้องๆทีมงานช่างนี่ล่ะ
ใช่ครับ ก็คือผมพอเห็นอย่างนี้ผมก็ถ่ายทอดให้เขา
ครับ
ว่าให้เขาเริ่มซ่อมแต่ด้วยที่พวกเขามีความพยายาม
อืม อ่า
นะครับมันเขาก็เป็นเร็วขึ้น
โอ้ คือจริงๆแล้วอ่ะ คือ พอดูเรื่องของของงานตรงนี้มันเป็นงานเฉพาะทางเลย
ครับ
คือ เราไม่ค่อยเห็นว่าจะมีการฝึกอบรมช่างแบบด้วยเทคนิคแบบนี้อ่ะไม่ค่อยมีเลยแทบแทบจะแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
แต่นี่ก็กลายว่าพี่หมูก็กลายเป็นอาจารย์ในการสอนสร้างช่างขึ้นมาเองเลยเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่แต่แต่ก่อนเมื่อสองปีที่แล้วผมก็เปิดรับสอน
อ๋อฮะ
ให้สอนกับคนทั่วไป
ครับ
แต่ก็ด้วยที่แบบไอเราเป็นคนสอนไม่ค่อยเก่งเลยหยุดไป
อืม อืม
ครับเลยมาสอนลูกน้องแทน
อืมโหแต่บอกเลยนะว่าเวลาเห็น <laughs> เห็นงานแล้วผมบอกเลย รถบางคันมาผมเห็นแล้วท้ออ่ะคือถ้าเป็นรถตัวเองจริงก็แบบว่า โอ้โหก็ต้องเปลี่ยนอะเปลี่ยนยกชุดเลยอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนประตูไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่วิธีอย่างเงี้ยคือค่อยๆทำอ่ะมีเคสแบบไหนเอาไม่ใช่เคสไหนเป็นอย่างนี้ดีกว่าเวลาที่ลูกค้ามาเอาเป็นตัวอย่างประมาณว่าถ้าเป็นลักยิ้มอย่างเงี้ยฮะใช้เวลานานไหมฮะ
ลักยิ้มลักยิ้มถ้าเจอเกิดจากที่ประตูคันอื่นหากเปิดถูกรอยลักยิ้มเล็กๆก็ชั่วโมงหนึ่ง
อ่ะ โดนเปิดชนกันบ้างอ่ะ อืม
ครับ แล้วก็จะมีแบบกรณีที่ รอยบุบหนัก
ครับ
นะครับยังสามารถที่จะดึงกลับเข้ามาโดยที่ไม่ต้องทำสีได้อันนั้นหรืออีกแบบหนึ่งก็คือ
อืมอืม
ชนมาแล้วถูกศูนย์แจ้งว่าจะต้องตัดชิ้นส่วนแล้วเปลี่ยนใหม่
โอ้โห
ลูกค้าเนี่ยก็จะเลี่ยงการตัดชิ้น
อารมณ์เราเป็นเจ้าของรถอ่ะเราก็ไม่อยากให้รถเราโดนตัดใช่ไหม
ใช่เราไม่อยาก เราก็ช่วยในการที่ปั้นมันให้เขาลูกแล้วเขาก็ไปทำสีอันนี้เขาก็เลี่ยงการตัดแล้ว
อ่า อ่า
อันนี้สิ่งที่เราทำนะครับ
อ๋อฮะ มีเคสแบบไหนที่ยากๆแล้วต้องบอกลูกค้าแล้วแบบนี้ไม่ได้จริงๆไหมฮะ
มีครับมีครับ
ประมาณไหนฮะ
ก็คือบางทีบางรอยที่ง่ายๆเลยนะ
ครับ
สามารถซ่อมได้แต่ด้วยที่ตำแหน่งของรอยเนี่ย
อืม
มันอยู่ในมุมที่เครื่องมือไม่สามารถเข้าไปเพราะการซ่อมแบบนี้เนี่ยต้องอาศัยว่าจะต้องมีช่องเพื่อให้เครื่องมือพวกนี้
อ่าฮะ สอดเข้าไปอ่าดัน
สอดเข้าไปด้านหลังแล้วดันแต่ถ้าไม่มีมันตัน
อ่า
มันนั้นหมดสิทธิ์ใช่ครับ
ก็ทำไม่ได้อ๋อ งั้นวิธีการก็คือหลักๆคือไม่ว่าลูกค้าจะมาในเคสไหนก็ตาม
ครับ
เราต้องเป็นคนอธิบายลูกค้าก่อนแล้วเราว่า
ใช่
มันจะทำได้ประมาณไหนแล้วลูกค้ารับได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห ผมเห็นอยู่คลิปหนึ่งอะที่แบบเป็นเป็นรถนำเข้าเอ่อแบรนด์หนึ่งอะแล้วแบบประตูตั้งแต่เอ่อบานหน้าจนบานหลังเนี่ยคือยับไปหมดเลยอะแล้วแบบ
ใช่ยับหมดเลย
โอ้เดี๋ยวตอนหลังต้องไปฝาก TikTok ให้ไปดูกัน คือพอทำเสร็จแล้วเนียนมากเลย ผมเห็นแล้วแบบอึ้งมากเลยว่า
ครับ
หุ้ยฝีมือช่างทำได้ขนาดนี้จริงๆ
ครับพวกทีมงานเนี่ยครับต้องอาศัยความใจเย็นมากแล้วนั่นคันนั้นใช้ประมาณสองวันเลยนะครับ
อืม โอ้โห อืม
นั่งค่อยๆแทงแทงแทงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เอาละฮะ โอ้โห เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะ เพราะว่าเวลาที่เราแบบเจอปัญหาแบบนี้ปุ๊บอะอย่างแรกเลย ก็ต้องเปลี่ยนต้องแล้วต้องรอ
ใช่ครับ
แล้วถ้าอย่างเป็นเคสรถนำเข้าอย่างเงี้ยโอ้ใช้เวลาอีก
ใช้นาน
รถมาใหม่ๆเราจะต้องถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนแล้วมันมันก็รู้สึกแบบเฟลเหมือนกันนะ
ครับ
เออ
ก็คือสำคัญมากมากคือหลักๆเลยเนี่ยที่ลูกค้าขับเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
ไม่อยากทำสี
อ่า
เพราะการทำสีนี่โอกาสสีผิดเพี้ยนเขากลัวอันนี้คือเขากลัว
โอ้ย มีโอกาสมาก ฮะ
แล้วก็เรื่องราคาขายต่อ
อ่าโอ้แน่นอน
ครับ ครับ
อืมแล้วที่สำคัญคืองบประมาณที่ต้องจ่ายอีก
ใช่ใช่
แล้วบางทีบางชิ้นส่วนมันต้อง
เวลา
มันต้องถูกตัดอีกใช่ไหมตัดชิ้นส่วนประกอบใหม่อะไรใหม่ต้องทำสีใหม่โอ้งบบานเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็เรื่องของเวลาด้วยเพราะว่าอย่างนี้ภายในวันรับกลับได้
อ่าเวลาด้วย อ่า
บางทีถ้าเข้าอู่สีก็คงต้องใช้เวลาหลายวัน
โอ้เราต้องจองคิวปกติต้องจองคิวเยอะไหมฮะไว้ที่นี่
ใช่ ก็ประมาณสองสามวันล่วงหน้าครับ
อืมอืมอืมโอ้แต่ถ้ารอได้วันหนึ่งเสร็จ
ครับ ก็มานั่งรอได้เลยส่วนมากจะนั่งรอครับ
ก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคนะแบบนี้คือรับได้ราคาเหรอฮะเริ่มต้นแบบจากสักประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ครับ รอยลักยิ้มที่เหมือนเล็กๆที่โดนประตูเปิดถูกก็พันถึงพันห้าเราก็ต้องใช่ครับ
อ่า ครับ พันเดียว จริงอ่ะ
รอยเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับลักยิ้มครับ
<laughs> อ๋อเหรอแล้วเอาสมมติเนี่ยรถผมมีรอยอยู่
ครับ อืม
ไม่รู้ไปโดนประตูใครเปิดไม่รู้ว่าโปรดิวเซอร์ผมเปิดโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวผมต้องไปเปิดกล้องดูแล้วมันจะเป็นรอยแบบอ่ะประมาณเนี้ยประมาณสักสามนิ้วแล้วเป็นรอยเส้นๆอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
อย่างเงี้ยน่าจะเป็นรอยที่หลายคนน่าจะโดนกันบ่อยเวลาโดนประตูเปิดอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่
ครับ ก็มีถ้าสมมติรอยขนาดนี้เลยนะก็อยู่ที่มัน
อืม
สองพัน ถึงสามพัน
อ่า
บาท
โอ้โห
ไอ้ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ด้วยว่าทางร้านเนี่ยจะต้องถอดชิ้นส่วนอะไรไหมอย่างเช่นชิ้นส่วนนี้ไม่ได้รื้อประตูออกมานะเอาถอดแผงประตูถอดพวกพลาสติกด้านในต้องขึ้นอยู่เพราะมันต้องมีค่าแรงในการถอดก็เพิ่มเข้าไปจากการซ่อมครับ
อืม ครับ อ่า ฮะ อ่าใช่ อ๋อ โอ้แต่ก็ถือว่าราคาไม่ได้แพงเลย
ครับครับ
แล้วที่สำคัญคือมันรอรับได้เลยไงอันนี้คือคือคือดีมากโอ้โหแบบนี้นะใครสนใจนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนท้ายไม่เอาเอาเอาบอกตอนนี้เลยดีกว่าเผื่อใครดูแล้วอยากจะเปิดดูทันทีเลย
รอรับได้เลยครับ ครับ
TikTok ช่องอะไรดีฮะ
TCW CarCare ครับ
TCW Car Care หรือว่า TCW Car Care นี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับ
Facebook ด้วย
Facebook ก็ ทีซีดับเบิลยู Car Care ใช่ครับ
ชื่อเดียวกันนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเจอหน้าพี่หมูอยู่ในคลิปวิดีโอแกจะอธิบายไว้เยอะมากผมก็ดูจนเคลิ้มมาแหละดูจนเคลิ้มแบบว่าเดี๋ยวต้องเอารถมาโดนสักทีอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
<laughs> เอาละฮะเดี๋ยวเราให้พี่หมูพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆในบางส่วนกันบ้างดีกว่าเพราะว่ามีบางจุดที่ผมว่าน่าจะเป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากจะทำกะลาดด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ ได้เลยครับ ครับ
โอ้โห เรามาเดินจากข้างบนลงไป พาแฟนๆดูพื้นที่กัน ตรงนี้ก็จากห้องที่หมูบอกว่าบางทีก็เอาไว้นอนด้วยแล้วก็เป็นพื้นที่เป็น
ใช่ครับ
เรียกเป็นระเบียงได้ไหม
อันนี้รับระเบียง
นะ แล้วก็มีจักรยานจอดโชว์
ครับ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ คือรถทุกคันพวกนี้คือเป็นของพี่หมูใช้งานเองหมดเลย
ใช่ครับบางคันนี่ก็อย่างคันนี้ผมก็
ฮะ
ลูกน้องเขามาขาย
อืม
ตอนแรกก็กะว่าจะบิ้ว
น่ะ อืมอืม
ให้มันดูเป็นเหมือนรถใหม่เลยแต่พอดูงบแล้วรอก่อน
ฮะ อ่ะเก็บไว้เก็บไว้
<laughs> พวกนี้รถใช้ครับ
ครับ
รถที่ใช้ใช้เอง
จริงรถมอเตอร์ไซค์ดีไซน์อย่างเงี้ยคือมันเป็นทรงที่แบบ
ครับ
ไม่ว่าเมื่อไหร่มันก็ยังไม่ดูล้าสมัยนะ
ใช่ครับ
อยู่ได้ตลอดนี่สไตล์ enduro อะไรพวกนี้ด้วย อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่า
เนี่ยคันนี้ครับ
ใช้เอง
ตั้งแต่ตอนแรกมันจะมีตะกร้าให้ลูกสาว
ฮะ อ่า
แล้วก็ลูกชายนั่งนี่กับภรรยานั่งนี่
ครับ อ่า
ลูกสาวตัวเนี้ยหนึ่งขวบกับสองขวบ
โอ้ยสี่คน
สี่คนเนี่ยครับตอนนั้นนี่คันแรกเลย
โอ้โห โอ้
มอไซค์คันแรก
อืมอืม
แล้วก็โตมากับพร้อมกับคันนี้ครับ
อืม แต่ยังดูแบบ
เลยเก็บไว้เลย
สภาพดีสวยเลยนะเออ
ผมเอาไปทำใหม่ ผมเอาไปทำใหม่หมดเลยแล้วเอามาเก็บเลย
อืม
ครับ
แต่พูดถึงเนี่ยเรื่องของการออกแบบแบบนี้คือ พอหลังจากเดินมาตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถมองพื้นที่ทุกอย่างได้เต็มเลย แล้วก็มีการติดตั้งแสงไฟอะไรต่างๆ นอกจากหลังคาที่เป็นช่องโปร่งแล้วอะไฟตรงนี้ก็เสริมไปด้วยมันทำให้พื้นที่มันมันมีแสงสว่างแบบกำลังดีนะ
ครับ
เออ ผมว่าด้วยความที่มันโปร่งเงี้ยและโครงสร้างที่เป็น เอ่อโกดังเนาะมันก็มีความแข็งแรงอยู่แล้วผมว่าเออมันก็ทำให้บรรยากาศมันดูไม่อึดอัด
ใช่ครับ ครับ
อืม ด้วยไลฟ์สไตล์ของพี่หมูเนี่ยผมว่าปล่อยไว้แบบนี้มันดู
เออหาเอาของที่
เออ
ซื้อมาก็มาเก็บอีก
อืม
ครับ
มันอาจจะดูโล่งๆบางคนนะรู้สึกว่ามันดูโล่งแต่ว่าพอดูในภาพรวมทั้งหมดอ่ะ มันกำลังพอดีแล้วถ้ามันมีของอะไรเยอะไปผมว่าบางทีมันดูแบบมันมันกลายเป็นรกไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ลบ ใช่
เออ แต่ที่ชอบก็คือเนี่ยแหละ มันทำให้ดูพื้นที่แบบ มันดูมีความโปร่งอ่ะ
ครับ
แล้วมันคือเป็นพื้นที่ความสูงจริงเลยนะ โอ้โห
แล้วก็ไอ้ทุกชิ้นที่เห็นเนี่ยก็คือทำให้มันมีมูลค่า
ฮะ อ่า
ครับ
อ่า เห็นแล้วก็มีป้าย TCW นะฮะ ทีนี้ก็อยากจะให้ทางพี่หมูฮะ ฝากเป็นไอเดียแล้วกันว่าถ้าเอ่ออยากจะทำ garage คือจะเป็นสไตล์ไหนก็ช่าง ผมจะเน้นย้ำเสมอว่าในการทำ garage เนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
ใช่ครับ
ให้ยึดเอาแนวทางของตัวเองเป็นหลักสำหรับพี่หมูแล้วเนี่ยไอเดียที่อยากจะแนะนำให้กับแฟนๆ Garage Life เนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็คือไม่จำเป็นต้องใหญ่เริ่มแรกอย่างไม่จำเป็นต้องใหญ่แค่
อืม
มีห้องเล็กๆแล้วใส่สิ่งที่ตัวเองชอบเข้าไปเท่านั้นแหละครับแล้วก็ค่อยๆติดไปทีละนิดทีละหน่อย
ครับ อืม อืม
มันก็คือเป็นเป็นเหมือนกับแมนเคฟของเราได้แล้วครับ
ให้ เป็นไลฟ์สไตล์ของเราเองแนวทางของเราเองเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับใส่สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากจะเก็บสิ่งที่มันมีอดีตมี story เนี่ยครับ
อืม อืม ฮะ อืม
ติดด้วยครับ
ครับอืม
ครับ
กลายเป็นพื้นที่ที่ครบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็แน่นอนพอเราเห็นสไตล์พี่หมูอย่างนี้ปุ๊บ มันเป็นตัวตนพี่หมูชัดเจนเลยทั้งเรื่องของการทำงาน
ครับ
คือตั้งแต่เข้ามานะ รู้เลยว่าพี่หมูเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลา เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองชอบที่สุดนั่นแหละ ซึ่งนี่ก็คือเป็นคอนเซปต์หลักของ Garage Life นี่แหละครับ เราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของเราในพื้นที่ความสุขของเรา แล้วก็ยังสามารถสร้างประโยชน์ได้ด้วยโดยเฉพาะงานของพี่หมูทำเรื่องของการเอ่อเคาะตัวถังแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ได้มากเลย
ครับ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยมักจะคิดอย่างแรกเลยว่าถ้าเจอลักษณะแบบนี้ยังไงก็ต้องซ่อมทำสีเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการเคาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ และที่สำคัญคือใช้งบประมาณน้อยกว่าเดิมด้วยนะครับ ใครที่แบบเป็นรอยลักยิ้มรอยบุบรองอะไรมาเนี่ยนะครับ ลองทักมาถามดูนะครับว่าจะต้องซ่อมแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางจะได้ประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
สุดท้ายฮะขอบคุณพี่หมูมากครับที่วันนี้เนี่ยพามาเปิดพื้นที่ให้ Garage Life Thailand เราได้มาเอ่อสร้างไอเดียให้กับแฟนๆของ Garage Life นะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ก็ฝากกันไว้อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานของพี่หมูนะครับที่ทั้ง
ยินดีครับ
TikTok แล้วก็ Facebook
แล้วก็ ไอ จี ด้วย
อ่ะ ไอ จี ด้วย
ที ซี ดับเบิลยู
ที ซีดับเบิลยู
Car Care
Car Care นะครับ เขียนติดกันได้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เข้าไปแวะดูแล้วก็ไปทักทายพี่หมูไปช่วยกันคอมเมนต์นะฮะ ยอดเขาจะได้แบบเออมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับขอบคุณครับผม
เอาละครับ วันนี้ผมและพี่หมูลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณแฟนๆ Garage Life ทุกคนนะครับที่ติดตาม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะว่า ครั้งหน้าเราจะพาไปพบกับ garage ในลักษณะไหนแต่แน่นอนเลย คุณจะได้ไอเดียดีๆ ในการทำ garage อย่างแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ครับ